ทางนี้เขาเจ้าเอื้อนมันเกี่ยวคือมันสะเพามันเกี่ยวสะเพา ปลาหมูเรามี3ตัว ปลาหมูกับปลาสะทง
ไม้กวาดเด้อนางจักจั่นเด้อนางจักจั่นนางโตเด้อหนูแห้งก็มีเด้อ
มีสุแนว นั่งต่อนายต่อก็ได้
400ตัวเล็ก ตัวใหญ่
เด้อค่ะก้านละ50 บาทเด้อ
มีฮอตก้อยฟ้าน
มีก้อยฟานค่ะ
ก้อยฟ้านก้อยฟ้าน การฟอยเท่าไรก็นี่ใหญ่ๆนี่
จ้า
อู้คืออันใหญ่ดีแท้
ก้านละ50 บาทได้แน่นเลยค่ะ
คันไผอยากเมื่อยอยากดูอยากมันละซื้อ <laughs> งามงามเนาะ ไม่เดียวกันก็ค้นขึ้นมานี่บ่
จ้า
เขาเจ้าค้นขึ้นมาอันเดียวกันบ่เนี่ย
อันเดียวกัน
อันเดียวกันบ่
โดย
เอ้ยงามงาม หนาดีครับ การฝอยก้อยฟ้านนะวะ สบายดีบรรยากาศตอนสวยๆสวยแน่ สวยเตือบละ8 โมงกว่า แดดออกแล้ว ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม บักหอยขี่กระต่ายบ่นี่ หอยขี้กระต่ายหอยหน้าเขาเจ้าเอิ่นหอยหน้าหอยโป่หอยขี้กระต่าย ปลาครับปลา
ปลาจ้าปลาจ้า
ปลาอหย่างในบุญล่ะหลายปลา หลายปลาหลายแนวมีหอดปลาไหลเผือก ระวังปลาไหลเด้อ ปลาไหลเผือก <laughs> ปลาไหล ปลาไหลเผือกสมุนไพรครับบ่แม่นปลาไหลเผือกอันนั้น ก็ยอกน้องเรา ตื่น หามครับหามหามเผือก
โอ้เผือกค่ะไม่ใช่หำ
วาย โลเท่าไหร่นี่
150
150ปลาไฮปลานา ปลาธรรมชาติใหม่ๆสดๆปลาหนองเนาะ
แม่นธรรมชาติจ้า
สูบสะ
แมน
ปลาสูบสะ ขออนุญาตเลาะเบิ่งก่อน
มันยังมีปลาไหลเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเขามาตั้ง แล้วเลยจับปลาหายไปเลยนะแม่ งงเลย
สีดำๆว่าแมงละง่ำบ่แม่น
ไปห่อซื้อ
ละง่ำไหมนี่แมงตัวเหนียวบ่นี่
เป็นเนี่ยแมงละง่ำ
แม่นบ่ ตัวเหนียวแมงละง่ำ อันล่ะคันใส่แว่น ดำใส่กันเบิดโลด <laughs> เสียบตากับมืดตากับบ่ได้พี่น้องเอ้ยนอนดึกหลาย ปลาคอปลาหน้าเขาเจ้าสูบน้องหลายเนาะทั้งเงิน บ้านเพิ่นคำม่วน
โอ้ยพอได้ซื้อสิ่งค่อยขายสิ่งค่อยได้ใหญ่เอ้ย
ปลาจิโท
มันก็ลุกมาแล้วบ่ค่อย เอามา
สดๆใหม่ๆตัวนี้ยังแดงดองแดงอยู่นี่ ขายหอด ห่วย มันห่านมันโยกคือว่าข่อยไล่ตา ห่านโยกบ่ <laughs> บ่แม่นผมวิ่ง มีเบิดซุแนวเลย เขาเจ้ากำลังยุ้มเอาอันนอสารนอหวายโอ้ดอกคอนแค้น หากินยากเด้อนี่ปีละเทื่อเทื่อละปีเด้อนี่เด้อ
แม่นแล้วดอกสะอ้อย
เท่าได้ล่ะนี่เท่าได้ เป็นแนวไหน
10 บาท
คอนแค้นว่ามันห่านแม่ค้านี่บ่มันโยกอยู่บ่นี่
มันอยู่ป่าเลยลูก
อัน
ไปหาอยู่ป่ามาแหละ
เห็นซื่อๆเด้อแต่ว่าบ่เคยไปเฮ็ดกินบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดกินแนวใด
อันแบบอันกระเจ้าแนวหนึ่งอ่ะมันจะคือเดี๋ยวมันเป็นดอกไม้นะ
บ่
เอออยู่ในบ้าน
เอาไปเฮ็ดจังไดกินนี่แม่แนวนี้
อันนี้ของดงของป้าได้
เฮาเอาไปนึ่งบ่
เอามาอ้อมเมื่อแกง
ออม
เอ้ยอ้อมใส่ไก่อ้อมใส่
ใส่ไก่แล้ววะ
หมูใส่ปลาแหละลูกแกงใส่ปลาข้อแซ่บ
โอ้
ถุงละทำไมคะนี่ อันนั้น150
ถุงละทำไม มีแต่ตัวเมีย
เต็มเลย
<laughs>
เออเต็ม
ตัวเมียมันไข่
เต็มท้องอะไรเนี่ย
150
ถ้าฝนตกเดือนหนึ่งมันยัง
แถมผ้าแดงผ้ายางผ้าแยงโอ้ยโอ้ <laughs> พี่น้อง เราเบิ่งปูเบิ่งปลาจักหน่อยก่อนมีฮอดบักเอิก กะสิเป็นอาหารแบบว่าหายากนำบ้านเฮาจักหน่อยนึงกะ อยู่นี่มีนะแนวใดบ่เป็นตามีก็มีเด้ แบบเป็นอาหารธรรมชาติหนูไร่หนูนา หยังนี่บ่นี่มิม งูโอ้บ่แม่นหยังวะปลาดุกปลาดุก หนู
อยากได้หลายมันบ่มี
แม่เจ้าขายเท่าใดมื้อนี้ปูแดงเจ้าขายเท่าใดมื้อนี้105โอ้250ปูแดง250 บาท220เอ้ยบ่แม่น250 220มันต่อแล้ว
เดี๋ยวก็บอกเราว่าอิหยังก็150
<laughs> บ่มันมีแต่ตัวอ่อนตัวผู้ตัวเมียรวมบ่นี่รวม เนียบไว้ได้ปัวนี่ ตัวผู้ ตัวผู้ เอ้าไปจับถึกแต่ตัวผู้แต่ข่อย กี่เบิ่งตัวเมียมันเนี่ยนะสิให้เบิ่ง บ่คือเราเลือกละบ่นี่
สงสัย ปูแดงกิโลละ250
250 บาท
มันได้ผูกไหม
ซื้อมาหนึ่
ของแม่แล้วตัวเมีย
งใส่กับอัน
ตัวเมียคนเราจำจ่าคนตัวเมียเราอยู่
ใส่ นี่บ่ เขาเจ้าเลือกเอาแล้วได้นี่เนาะ
วันนี้เลยเลือก
บ่อันนี้เท่าใดล่ะนี่แม่
300
อันนี้300อันนี้250ซ้ำกันเนาะ ยามนี้มันราคาสูงจังหน่อยมันหายากบ่
นี่ตัวเมีย
อู้นี่ไข่มันนี่
โอ้ไข่เป็นสีส้มๆเลย
มันเป็นไข่น้อยได้ไข่ใหญ่เลย ไข่มัน หนึ่งกินกับน้ำจิ้มซี food แซ่บ พอได้ทายอ่างคนไปเสร็จละพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆ Withi banna ครับ เอาจะขึ้นจักผม
คอยเบิ่งเจ้าประจำ
ขอบคุณครับ ขายขี่เขียวอยู่ดีแล้วผมก็ได้ เปิดประหลาดพี่น้อง จังไดล่ะแม่ ทำไมล่ะนี่จักบาท
อันลงนะบอกวันที่นะแม่เพราะว่าเวลามาตลาดอันเบิ่งวันที่บ่บอกวันที่
ฮะ มันลงบ่ตรงอ่ะที่
จังว่านั่นล่ะ
<laughs> คันลงไปเขาจะก็ว่าคือบ่แม่นมือ
จังว่านั่นล่ะอันเบิ่งอันฟังเบิ่งว่าวันที่อยู่ไสวันที่
ครับ ครับผม ลงวันที่น้ำแหน่เพิ่นว่าผู้เพิ่นเบิ่งก็ได้ อัน
บางเทื่อมาแล้วมันบ่มีแหม
แม่นบ่โอ้บอกมือแม่นบ่
แม่นเอาวันที่นำ
ครับผมครับผม
เมื่อจังเอายาย ก้อยนี่เบิ่งเด้อเบิ่งก้อยเด้อ
ปลาขาว ปลาหลาดโอ้ยว่ามันงู
จังว่านี่แหละ
ปลาแสบเด้อนี่เด้อ
มันนี่มันสิ
ซอกแซกซอกแซกหาเบิ่งปูเบิ่งปลาไปซั่นล่ะพี่น้อง ปลาหยังน้อนี่ปลากดบ่นี่
ปรากฏ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ปลากดว่า
ครับ
ปลากดน้ำโขง
ปรากฏปลากระแยง
ปลาหมูธรรมชาติ อันนี้ปลาหยังเขาปลากระแยง
ครับ
มันหลายปลามันตัวน้อยมันบ่ฮู้ว่ามันเป็นปลาอีหยัง อุ้ยแต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อกันที่ดีเด้เขาเจ้าหาซื้อปูซื้อปลากันตลาดนี้ทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัสบดีพี่น้องผู้ใดสิมาเลาะมาส้มเบิ่งอาหารธรรมศาสตร์ตามฤดูกาล กับปูแดง อันนี้ปูหน้าแล้ววะ แนวไหนอันปูขี้เหล็กขี้เหล็กมันว่าน่ะ
ปูขี้เล็กมันสิโตดำๆน้อยๆบ่คือตัวนี้มันแซ่บ
บ่คือกันกับปูนา บ่คือ รสชาติเป็นจังไดบ่คือคือกัน
ตัวแม่รส300
โอ้เขาเจ้าเหยียบจนแตกมันไตออกนะ อันนี้ปูนาครับอันนั้นปูแดง
3 หน่วย 20ค่ะ โล90 บาท
โล90 บาทปูนา อากุ้ยแล้ววะ <laughs> มันถือกันบ่ครับ
มันแพ้ค่อย
มันแพงบ่
เคยซื้อมันโล50 60
มันบ่ได้แล้วส่วน
แม่เนาะ
มันแล้วแต่ยาม
โลละ30ค่ะ
เปิด สิทาเบิ้งอันนี้ได้ยานี่อันไข่โคโลเคเลียนี่
ก็ได้ค่ะเอาไหมคะ
แม่ค้าก็ขายเก่งๆ
บ่
แม่บ้านเฮาเอื้อนหยังสิ ไข่เบ้าคือกันบ่ เบิ่งให้เด้อลูกเบิ่งให้เด้อ ว่ามันไข่เอาไปส้นกันแท้ อุ้ยไข่เบ้า มันขายเป็นหน่วยวะนี่
3 หน่วย 20 บาท
3 หน่วยซาว 3 หน่วยซาว3 ลูก 3 ลูก 20ไข่เบ้า เอ้าเรานั่งเฝ้ากับหนูอยู่นี่ จังไหนล่ะแม่
ตัวละ100จ้ะ
บ่ให้ข่อยถามราคาข่อยถามแต่ราคาเราบาทนี่100 เดียว หนูหน้าใหม่ๆบ่นี่
ดูวายจ้า
หนูหวายบ่ ซื้อไปขัว ไก่สิฮอดวันวาเลนไทน์แหละขัวหนูบาดนี่ผู้บ่าวแนวเด้ คักแน่ สีสันยามเช้า ตลาดนัดไทย-ลาวอำเภอท่าอุเทน นครพนม ริมโขงคนหลายๆครับ เขาเรียกว่าหอยขัว หอยเขาไง่หรือว่าหอยจำศีล คันเฮาเก็บไว้แบบนี้มันสิเก็บได้โดนครับเก็บเป็นปีก็บ่เป็นหยัง
เป็นปีก็ได้ก็เจ้าเอาแล้ว
นี่
โลจะบาท
เอาคือขายถูกแท้ทางนี้
ขายทึกวะ
ถูกก็หม่องอื่น คือไปน้ำเจ้านี่บ่ขายถูก
แม่นนั่นแหละ
โอ้ยไปว่าเราขายถูกเราสิขายแพงขึ้น ต้องว่าเราขายแพงก็จังสิลดลง <laughs> อุ้ย จิโปม ปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขงหลายเด้อครับเด้อโซนทางผีท่าอุเทน ตรงข้ามเฮาก็สิเป็นขมวนละไป หาจอบหาซ่อมหาซองเบิง แม่ค้านี่ละนั่งหันดากหันหน้าให้แดดอยู่เนี่ย <laughs> มื้อนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ไซส์รวม25ค่ะ
ใส่รวม 25ซ้ำกันเบิดตลาดพี่น้อง
แม่ล้วน มาแพ้
อันราคามันก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาล ยามมันหายากเราก็ขายแพง ยามมันหาง่ายก็ขายถูกๆอยู่ดอกเนาะ อันนั้นปูนาบ่หั่น สอไม่ขายเด้อมื้อนี้มันดำไปเบิดมื้อนี้อิหยังก็ได้ อันนี้คือปูนาครับ
ปูนาจ้า
ปูนาค่าเค
เด้อเกาลัดเด้อ
กะมันก็เป็นอาหารธรรมชาติ มันบ่แม่นแนวที่เพิ่นสิเลี้ยงไว้เพิ่นก็เลยขาย คันเพิ่นหาง่ายเพิ่นก็ขายถูกคันเพิ่นหายากเพิ่นก็ขายแพงคือว่าล่ะพี่น้อง อิหยังกว่านี่
สมุนไพรจ้ายาสมุนไพรจ้ามวยเลือดจ้ามวยเลือดแดงจ้ามากลืบลงจ้า
มัน เขาเอิ้นหยังก็แม่นี่
ยานางแดงมวยเลือดจ้า
หมวย <laughs> หยังน้อแล้ววะ
มวยเลือด
โอ้
มวยเลือดแดงจ้า
หมวยเลือดแดงแล้ววะ
ยาสมุนไพรจ้า
สมุนไพร สมุนไพรมาเลือกมาหามาซื้อเอา โอ้บักหอยเดือแม่ บักหอยเดือน้อย เห็นหน่วยน้อยๆว่ามันบักหอยหอมบ่แม่นบ่แม่นยามมัน
ไม่ได้นาง
นางจักจั่น
จักรจันทร์งามขาย จานละ100เอาละบ่ลุงนะคุณว่า
ปาดไข่มดแดงไข่มดแดง
พอเพิ่นผักซื้อหลายเพิ่นเอาไปขายอะนะมันบ่พอจ้ะ
ขาวอวยสวยอยู่ เบิ่งนำนี่เด้อ ยังบ่ทันถูกฝนพอเทื่อเด้นี่คิดว่า มันก็เลยบ่ทันตรงคัก
ไข่ตรงไข่หมดแล้ว
หาก บ่ คันมันถูกฝนมันสิ ตรงบ่เขาจะว่าบ่เออเนาะบ่ทันตกจักเทื่อบ้านเจ้าก็ได้ แม่นบ่
ก็เอามาให้มื้อเช้านี่หนึ่ง
โตตรงหั่นใด เบิดเลย <laughs> เขาเจ้าก็จักแนวแซ่บเนาะ ฟ้าวซื้อไปก่อนข่อย เฮามาฮอดสวยๆครับมื้อนี้ ของแห้งก็มีเด้อพี่น้อง บ่ต้องแช่น้ำแข็งผู้ใดมาซื้อก็ได้ใส่ถุงเมื่อโลด จานละเท่าไหร่ จานละ100 บาทเขียดอีโม เขียดอีโมแห้งขุนทั้งหลังคุณนะฟอติโถอีหยังเนาะหั่น ไม่ฟ้อยบ่หั่น ไม้ฟอยแม่นบ่
แม่นแขมเป็นฟอย
โอ้บ่หันแม่นฟอยแต่ว่าสิเอาไปเฮ็ดฟอย
แขมเป็นแขมตอนนี้
เอิ้นแขมบ่ครับ
จ้ะ
แขมเหรอวะ
แขมจะเป็นฟอย
ตามออเดอร์บ่นี่มาเพิ่นจะมาเฮ็ดฟอยพี่น้องมาแบบนี้ แดดกำลังออก อุ่นๆจักหน่อยมื้อนี้อากาศเย็นครับหิมโขง 15-16 องศาเลยแต่เช้าๆ โอ้มากระบก บื้อเป็นสอบเป็นสอบ เบิ่งห่านนี่ว่างลงข้าวเดียวเบิดเลย คือเราได้มาบ่หลายบ่ปกติเพิ่นก็ขายอยู่ สวยๆมื้อนี้หูย
50 บาทเลยค่ะ เอาไปตั้มแม่
มื้อนี้ก็เป็นแปลกๆ
มันเป็นแปลกๆมันหมดแล้วค่ะ
คู่มือมันสิเต็มเลยนะคู่นัดนะป๊าด มื้อนี้
แลกเอาไหมน้อย
<laughs> เท่าไหร่ก็หั่น อันนี้บ่50 บาท นี่บ่50 บาท
กล้วย
เอามาไอ้200
โอ้นี่200โอ้กล้วย50 บาท
50 บาทค่ะ
50 บาทเครือละ50บ่อยเก่งจิล่ะ แล้วสิเอาอีกบ่ มาเบิ่งแขมก่อน นี่เด้เพิ่นเอิ้นแขม เขาเอิ้นว่าแขมบ่ แขมหรือแขบแขมเนาะ แขมบ่นี่เพิ่นเอิ้นบ่
จ้า
เอาไปเฮ็ดไม้กวาด
แม่น
นี่บ่ผู้สิไปผลิต
จ้า
เป็นไม้กวาด ผู้ดูผู้มันเป็นผู้มาซื้อบัดนี้ <laughs> อันตัว อุ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อจ้ะนี่
มัดละ200
มัดละ200มัดละ200ว่าซั่น
มาเท่าไหร่ก็เจ๊
ผู้นี้ว่า100ว่าซั่นนี่เอาแม่ <laughs> โอ้ผู้นี้ว่า250ผู้นั้นว่า200โอ้ยแล้วคือเอาจ่อๆแท้ <laughs> ตลาดนัดไทย-ลาวท่าอุเทน ฮอดละเด้อเทศบาลตำบลท่าอุเทนจังหวัดนครพนมพี่น้อง